รายการต่อไปนี้เหมาะกับผู้ชมทุกวัย แต่ถ้าอยากดูก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe ช่อง BDLMD Entertainment กันเอาไว้ด้วย กดแจ้งเตือนก่อนได้ดูก่อน
ก๊อกก๊อกก๊อกทุกคนคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD ไว้ด้วยนะ
บอกเลยค่ะว่าทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษจากพวกเรามินดี้แน่นอนค่ะ พวกเราจะตั้งใจทำคอนเทนต์สนุกๆมาให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามเวลาดูพวกเรานะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนกด sub กันไว้เลยค่ะ
มาติดตามกันเยอะๆนะ
มีแบบน้องๆวินดี้อยากให้เล่นเกมสลับร่างถามดีกว่าคุณกล้าที่จะสลับร่างกับผู้อื่นหรือไม่
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
พวกเรา MINDY กลับมาอีกแล้วนะคะกับรายการ MINDY
จะบอกว่ามีแบบน้องๆวินดี้หรือพี่ๆวินดี้เนี่ยคอมเมนต์มาในคอมเมนต์เยอะมากว่าแบบอยากให้เล่นเกมสลับร่างแล้วด้วยความที่เราปล่อยเพลงมายังมีเพลงที่แบบเรายังไม่ได้เต้นไงไม่ได้สลับกันในราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำใน EP นี้กันจะบอกว่ากระตกกระตักยากมากคือเราพวกเราแทบไม่มีเวลาแบบจำเลยว่าใครแบบอยู่แถวไหนอะไรเงี้ยเพราะเราโฟกัสกับตัวเองถามดีกว่าคุณกล้าที่จะสลับร่างกับผู้อื่นหรือไม่
ตอบแบบไม่คิด การร้องก็คือยากมากแบบอันนั้นคือการร้อง การเต้นมีทั้งตีลังกา
ตีลังกงตีลังกา
pattern อะไรก็ไม่รู้ มีบ้างไม่อยากสลับกับใครเลยตอนนี้อยาก
ตอนนี้แพลวกำลังหดหู่ค่ะเพราะแบบก่อนที่จะถ่ายทุกคนบอกอะไรก็ได้ไม่ใช่แพลว
ตีลังกาเนาะ
ไม่มีใครอยากได้หนูเลย
ถ้าเธอมันยากไงคะ
ใครกังวลของป้ายที่เราได้รับมากที่สุด
ไม่กังวลค่ะ
โอ้ไม่หรอ
ลิ้นเป็นไร
หนูเชื่อว่าหนูทำได้
พี่แกได้พี่แบงยัง
ยิ้มทั้งน้องตา
พี่แบงจังไง
เย้
เออ
สนุก แน่
สนุกแน่
หนูคิดว่าน่าจะพอได้เพราะว่าอยู่ใกล้กันบ่อยท่อนร้องก็เหมือนกัน นิดหน่อย
พี่เรียนพี่เรียนไง
ชิลครับได้เกสครับชิลชิลทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
อ่ะพี่จีเป็นไงหนักใจไหม
โอ้ยเขาตีลังกาเราก็ต้องทำได้อยู่แล้ว เออ
พี่มุกตีแบบนี้เหรอ
ได้ครับได้แน่นอนนะ
จีบไงกังวลไหมได้ของพี่จี
กังวลเพราะจำ pattern ไม่ได้ ใช่ ก็เป็นไงเป็นกันครับ
เออ
โอเคทีนี้เราจะเริ่มร้องก่อนคนที่ร้องท่อนนั้นให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะ
ท่อนนะท่อน iconic นะเด้อ Ready steady ready go
ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอวันนี้เจอมันจะไรจากนะเจอวันนี้เจอมันจะไรจากนะ ตัวมันจากไหนก็มันจาก นี้เหมือนนี้อ่ะ ใจจะลักๆมาจริงๆกูวันนี้เป็นเหมือนดูก็ไม่รู้เป็นอะไร ใจกูต่อ
พี่เชียร่าเลย
เห็นฉันจะไม่ดีตรงนี้ซีมากกว่านี้ล่ะ
ร้อนมาไปไหน ไม่เห็นเขาจะสงสัยสักนิดเลย นิ่งก่อนนิ่งก่อนไปเขาเข้ามา
อย่ากระตุกกระตากกระตุกกระตากรู้ว่าจะมาเต้นกระตุกกระตากกระตุกกระตากรู้ว่าจะมาเต้นกระตุกกระตากกระตุกกระตากรู้ว่ากระตุกกระตากรู้ว่าจะตุกกระตาก กระตุกกระตาก รู้ว่าจะมาเต้นกระตุกกระตากกระตุกกระตากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใครอ่ะ
เดี๋ยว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 ก่อนถ้าเราสึกแบบโอ้แกจะบอกไอ้รู้อะไรกันมาพอก่อนพอก่อน สงสัยสักนิดเลย
ใครร้องไม่รู้ ขอร้องไว้ก่อน อย่าไป อย่ากัน ใครร้องไม่รู้ อะไรอ่ะ เจ็บเต้นต่างๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว ร้องเหรอ
ไม่ ก็ ความรู้มันลึก ความรู้มันลึก แล้วเธอก็รู้ฉันนั้นคิดอย่างไร เลยบอกแค่แบบนี้ ปวดใจ ตึงปะ
หดหูอ่ะ
ตั้งสติตั้งสติตั้งสติต่อไปตั้งสตินะ
ต่อไปฉันนะต่อไปฉันร้องนะ
ใครคือหมิงนะ
ต่อไป
เฮ้ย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 
อยากกระตุกกระตาก
มาตอนนี้
ตาก
อย่ากระตุกกระตากอย่ากระตุกกระตากรู้ว่าจะมาเต้นกระตุกกระตากพุทธกุตกะพุทธกุตกะ
เสียงเหมือนพี่มุกเลย ร้องแบบนั้นไม่เป็นอ่ะ
ก็จะว่าจะไม่ใจมันสั่น
ใครร้องให้เจ้าของพูดดีกว่าว่าคนที่ได้รับบทบาทเป็นตัวตนของตัวเองเป็นยังไงบ้างพี่แพรว
ดูว่าพี่มุกทำได้ดีสุด
อาจจะมีนิดๆหน่อยๆเนาะ
เป็นไงพี่แพรวพี่มุกถือว่ารับผิดชอบหน้าที่ของแพรวได้ดีไหม
เก่งมาก
เฮ้ย กระตุกกระตากรู้ว่าจะมาเต้นกระตุกกระตากกระตุกกระตากรู้ว่ากระตุกกระตากรู้ว่า
เจ๊เจ๊ใครชอบเจ๊
จริงเขาดีค่ะ ได้ นิดๆหน่อยๆ จังหวะมันเดินอะไรอย่างเงี้ย
พี่แพงยังไงใครได้พี่แพงยัง พี่แพงยังตรงนี้เอาพูดแบบความจริงอ่ะ
งอน
เออ
งอนละ
พี่ไม่ได้
เก๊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 
ทำไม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 
เออแต่เราก็มีลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ลืมทุกรอบเลยนะ
ใครร้องไม่รู้ ขอร้องไว้ก่อน อย่าไป อย่ากัน
เป็นไงพี่ของเปาพี่แพงจังทำ หน้าที่ตัวเองได้ดีไหม
อยู่ร้องดีมากนะแต่ว่านึกชูกับอันเนี้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนร้องแล้ว
signature เขาต้องอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลองดิ
ลอง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อน
แล้วชู
พี่ ILENE ครับเป็นไงบ้าง
เฮ้ยพี่แพรเขาทำได้ดีมากค่ะแรปก็ดีใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอวันนี้เจอมันไรจากนี้นะเจอเจอมันไรจากนี้นะ
ตัวมันทางไหนอยู่เลย เป๊ะ
เป็นไงพี่หญิงทำได้ดีไหม
เองก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆมีแอบเตือนๆบ้างอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนชอบตอนสุดท้ายมากที่เขาร้องแบบโอเปร่าเขาโอ้ยลอยก็คือเหมือนต้นฉบับนะคะ
แล้วพี่หมิงครับเป็นไงHONGPAOทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไหม
เป๊ะมากค่ะ
เออ
ใช่ เป๊ะที่สุดแล้ว เป๊ะที่สุดแล้ว
เป็นไงคะทุกคนการสลับร่างสลับใจร้องของเรา ผ่านไม่ผ่านขึ้นอยู่กับทุกคนนะคะ
ดุลพินิจ
ชะตากรรมของพวกเราขึ้นอยู่กับวินดี้นะคะ
ถูกต้อง
โปรดคอมเมนต์มาว่าพวกดิฉันผ่านหรือไม่
มีลูกแก้ตัวด้วยสำหรับใครที่เฮ้ยฉันไม่รู้ว่าเพื่อนฉันร้องตรงไหนเดี๋ยวนี้เราเต้น
โอ้
ไหม
ไหนวะ
ที่ไหนวะ
พี่อุ้ยไปไหม
ยังไง
มิง มิง มิง
เอาแล้ว
คนฉัน เปล่าเนี่ย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อน อยากพูดจะบอกฉันอะไรขึ้นมาพูด
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
Let's go!
เป็นไงบ้าง position เต้นอ่ะพี่ MUKKI ก่อนเลยดูเหมือนคนนี้จะหนักสุด
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นตัวเองดีสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไปเป็นคนอื่น
โดนเลยอะคือตีลังกาแบบกลัวโดนกล้องทำยังไงดีก็เลยตีปึ้งล้มลงไปเลยจบน่าเกลียดมากเลยอะ
ว่าตัวเองรับผิดชอบ position ตัวเองได้ดีมากยกมือ
ว่าหนูนะ
เออ ยังไงพี่เก
ถ้าพี่จำได้ ที่จำได้
เก่งมากเก่ง
ใครนะใครคิดว่าตัวเองรับผิดชอบ
หนูก็ดีนะ ยกเว้นท่อนนั้นอะ
ท่อนมิงหนูอยู่ตรงกลางจำได้หนูเลิศหนูเดินมา
ใช่หรอ เมื่อกี้
พ่อก่อนพ่อก่อนไง
มิงมิง
มิง มิงมิง มิงมิง
อะไรนะท่อนฉีกขาหรือว่ามิงอยู่หลัง
เอ้ยหนูว่าหนูก็ดีนะ ถ้าตัดท่อนตีลังกาไปอะ
หนูก็ดีนะ ท่อนเก่งท่อนเปิดหนูทำได้ดีมากหนูมาหนูพุ่งออกมา
ไม่เห็นตัวฉันเลยตัวฉันหายไปไหน
ฉันอยู่ตรงกลาง center เลยใช่ไหมอย่างนี้ด้วยตึงตึงนี่
นี่
แล้วใครที่คิดว่าเฮ้ยโอ้โหนี่ฉันแบบอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ใครมีอะไรที่อยากจะแก้ตัวบ้าง
ฉันไม่มีอะไร
เพราะว่าแบบที่มันผิดด้วยแหละ
เออ
มีพื้นที่ไม่เยอะไง
เออ
รู้สึกว่าถ้ามันเยอะกว่านี้เราจะทำได้เต็มที่
เออ ก็จริงเนาะ
ผิดที่ผิดเวลาผิดคนด้วย
เออ
เจ็บเลยอ่ะแรงมาก หนูเข้าใจว่าอยู่ part ตัวเองดีสุดละ
เราฝึกซ้อมท่อนตัวเองมาแล้วแล้วทุกอย่างมันถูกแบ่งลงตัวแล้วพอเราลองย้ายมันก็รู้สึกว่าโอ้
แล้วหนูรู้สึกว่าแบบของทุกคนอ่ะมันมีที่ที่จะต้องโชว์ของตัวเองมันก็เลยยากในทุกๆ part เพราะว่าทุกคนก็ต้องโชว์ความเป็นตัวเองแล้วก็โชว์พลังของเรา
เปิดสวย
จบสวย
กลางว้าว จบ
จบจบได้อยู่
จบได้เท่ากับเต้นได้
ถูกต้องค่ะ
ถ้าน้องๆบอกว่าน้องทำได้ดีน้องเต็มที่แล้วก็พี่ก็ตบมือให้ โอเคเดี๋ยวช่วยน้องๆทุกคนปิดรายการตามสไตล์ของป้ายที่น้องได้ดีกว่า
ชอบใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe คนดีคนเก่งคนนี้ขอไปก่อนนะคะ
ค่ะทุกคนเราไปกันต่อดีกว่านะคะ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube BDLMD Entertainment แล้วก็ทุกช่องทางโซเชียล
ถ้าใครชอบนะคะก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
ก็นะคะถ้าใครชอบก็ คอมเมนต์มาเยอะนะคะ
พี่MUKKI มีคำคมอะไรจะฝากน้องไหมครับ
รถที่ว่าเร็วยังต้องให้กลับบ้านเพราะว่าลาไปก่อน
อันเด อยากกลับบ้านแล้ว
จบแล้วค่ะทุกคน
ว้าเดี๋ยวก่อน หิวจังเลย
จบแล้วค่ะทุกคน
ก๊อกก๊อกก๊อกทุกคนคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD ไว้ด้วยนะ
บอกเลยค่ะว่าทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษจากพวกเรามินดี้แน่นอนค่ะ
พวกเราจะตั้งใจทำคอนเทนต์สนุกๆ มาให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามเวลาดูพวกเรานะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนกด sub กันไว้เลยค่ะ มาติดตามกันเยอะๆนะ
ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD Entertainment กันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุดปังของพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ